การฟ้องร้องคดีละเมิดลิขสิทธิ์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้กับทุกวงการ โดยเฉพาะในวงการเกมที่เรามักจะได้ยินข่าวในรูปแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไร ไม่ว่าจะเป็นกรณีของฮาร์ดแวร์อย่างเครื่องเกม controller หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆ ตลอดจนซอฟต์แวร์เกม แต่ในกรณีล่าสุดอย่างเรื่องของ Rainbow Six Siege และ Area F ทู นั้น สิ่งที่น่าสนใจก็คือ นอกจากผู้ผลิตเกมที่ถูกกล่าวหาอย่าง Ejoy.com แล้ว ทำไม Ubisoft ถึงได้ยื่นฟ้อง Apple และ Google ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาเกมไปด้วย ก่อนที่จะตอบคำถามดังกล่าว เราควรเข้าใจขอบเขตของการละเมิดลิขสิทธิ์เกมกันก่อน โดยปกติแล้ว การจะระบุว่าเกมหนึ่งลอกเลียนแบบอีกเกมหนึ่งจนถึงขั้นเรียกว่าเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาได้นั้น สิ่งที่จะเป็นตัวจำแนกได้ง่ายที่สุดก็คือการดูที่ภาพลักษณ์ของเกมทั้งสองว่ามีความคล้ายคลึงกันมากแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นฉากหรือตัวละคร องค์ประกอบต่อมาก็คือโครงสร้างในด้านต่างๆของเกม ตัวอย่างเช่นหากเกม B มีการออกแบบฉากที่วางต้นไม้ ภูเขา หรือก้อนหิน ไว้ที่ตำแหน่งเดียวกับเกม A จนเหมือนกันทุกระเบียดนิ้ว หากแตกต่างกันแค่แสง สี หรือ texture ก็สามารถระบุได้ว่าเกม B นั้นเข้าข่ายจงใจลอกเลียนแบบเกม A จริง ซึ่งถ้าจะให้สรุปเรื่องนี้อย่างง่ายๆ ก็คือกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาไม่ได้ป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์แนวคิด หากแต่ป้องกันรูปแบบของการนำเสนอแนวคิดดังกล่าวออกมาเป็นรูปธรรมเท่านั้น มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราเห็นเกมแนว โมบ้า หรือ Auto Battler เกิดตามกันออกมามากมายโดยไม่มีปัญหา เพราะแม้จะมีรูปแบบการเล่นที่คล้ายกัน แต่เกมเหล่านั้นก็จะมีหลายๆองค์ประกอบที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นการออกแบบตัวละคร สภาพแวดล้อมของฉาก หรือแนวทางการเล่นเฉพาะตัวที่มาเกื้อหนุนกับระบบการเล่นหลักของเกมแนวนั้นๆ หรือถ้าจะสรุปให้สั้นลงไปอีกก็คือ แนวคิดอาจเหมือนกันได้ แต่จะนำเสนอมันออกมาในรูปแบบเดียวกันไม่ได้นั่นเอง กลับมาที่กรณีของ Rainbow Six Siege และ Area F ทู แม้ว่า Ubisoft จะยื่นฟ้อง Ejoy.com ซึ่งเป็นผู้พัฒนาและให้บริการเกม Area F ทู ไปแล้ว แต่ทางบริษัทก็ระบุถึงเจ้าของแพลตฟอร์มอย่าง Apple และ Google ที่เกมดังกล่าวกำลังใช้หารายได้ว่าเป็นผู้มีส่วนร่วมในการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในครั้งนี้ด้วย ในทางกฎหมายแล้ว การกระทำของ Ubisoft ในครั้งนี้ก็ถือว่าค่อนข้างรอบคอบและรัดกุม เพราะ Ejoy.com และบริษัทแม่อย่าง Alibaba นั้นมีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ประเทศจีน การไปฟ้องร้องเพื่อให้ได้ผลที่ตนเองต้องการอาจมีความเป็นไปได้ต่ำ แม้ว่า Area F ทู จะมีความเหมือนกับ Rainbow Six Siege มากแค่ไหนก็ตาม ก่อนการฟ้องร้องจะเกิดขึ้น สิ่งที่ Ubisoft ได้เริ่มดำเนินการก็คือแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรไปที่ Apple และ Google เพื่อขอให้ทั้งสองบริษัทถอดเกม Area F ทู ออกจากแพลตฟอร์ม App Store และ Google Play เนื่องจากทางบริษัทเชื่อว่าเกมดังกล่าวได้ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเกม Rainbow Six Siege ของตน แต่ด้วยความที่ธรรมชาติของเกมมือถือบน App Store และ Google Play มีเกมที่คล้ายกันออกมาเป็นจำนวนมาก การใช้ Apple หรือ Google ตัดสินใจถอดเกมต่างๆออกทุกครั้งที่มีการร้องเรียน ก็ดูจะไม่เป็นการกระทำที่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ แต่ก็ใช่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์ เพราะการแจ้งเจ้าของแพลตฟอร์มเป็นลายลักษณ์อักษรก่อนฟ้องร้อง จะดึงให้ทั้ง Apple และ Google ตกมาอยู่ในสถานะของผู้มีส่วนร่วมกับผู้พัฒนาเกมทันที หากพิสูจน์ได้ว่าเกมนั้นๆ มีความผิดด้านการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาจริง โดยเฉพาะในกรณีของ Area F ทู ที่เหมือนกับ Rainbow Six Siege อย่างกับแกะ จึงมีความเป็นไปได้สูงที่ Ubisoft จะสามารถบีบให้ Apple และ Google ถอด Area F ทู ออกจากแพลตฟอร์มได้
We have prepared for you.
สุดท้ายแล้วแม้ Ejoy.com จะไม่ประกาศปิดเกม Area F ทู แต่ไม่ช้าก็เร็วเกมดังกล่าวก็น่าจะถูกถอดออกจาก App Store และ Google Play ด้วยเหตุผลที่กล่าวไปในข้างต้นอยู่ดี ดังนั้นการที่บริษัทเลือกที่จะหยุดให้บริการ Area F ทู ทันที จึงน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับสถานการณ์แบบนี้ ก่อนที่พวกเขาจะนำ Area F ทู กลับมาด้วยการปรับปรุงทั้งภาพลักษณ์และ gameplay จนเรียกได้ว่าเกมดังกล่าวออกมาจากมันสมองของพวกเขาเองจริงๆ
Don't worry, maybe you'll get it right next time.